น้อยๆ น้อง ชิ้นน้อยๆ นะ ได้สองสามเทื่อนะ เจ้าหยิบแล้วหยิบอีกหมดพอดีนะ
โอ้ย ดีใจหลายเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ
ช่วย
ลูกน้องยิ้มออกเลยแหละ ลูกน้องยิ้มย่างไปเลย
มาแล้วน้องใหม่นะ โอ้ อ้อนเก่งแล้วนะครับผม อ้อนแล้วนะครับแม่ เออ อันเสียงก็ออก อันตาก็เหลือกใส่กันเนาะ เฮ้ย
หาแต่ของกินเลยครับ
เก่ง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 
เรียนน้องมาใหม่ครับผม น้องมาใหม่นะครับแม่
เพิ่งเข้าโรงเรียนครับ
น้องเพิ่งเข้าโรงเรียนครับ เออ ดูดู โอ้ อ้อนอีกแล้ว หิวแล้วจ้ะ หิวแล้ว
ป้อนได้นะครับ
เราถามแม่ๆ เขามาหลายๆ ก่อน วันนี้น้องใหม่กำลังเข้าโรงเรียนนะครับผม กำลังมาให้แม่ๆ ได้รับชมนะครับผม โอ้ย เสียงไหม เราหิวแล้ว ไม้กันสั่นก็บ่ได้ถือมาครับผม เออ เอาเถอะ เออ เอาเถอะ เอา เออ เอาเถอะ เอาเถอะ พอเถอะ เอาพอเถอะ ยาวแล้ว เออ ยังไงสิให้กิน ฮ้องแล้วฮ้องอีกเด้นี่ มันกระเดาแล้ววะ
ได้ขามาตัดฝั่งนี้ให้บ่
จ้า รู้ว่าหิว ใจเย็นลูก ใจเย็น ใจเย็น รอแม่ๆ ก่อน รอแม่ๆ ก่อน รอแม่ๆ ก่อน
เนาะ สวัสดีแล้วนะพี่ เออ โมโหแล้ว
ฮ้องจนสิเซาฮ้องแล้วยังบ่ทันได้กินอยู่
จ้าสวย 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 จ้าสวยดี เฮ็ดดี เฮ็ดดี
เฮ็ดดี
จ้าสวย เออ บ่ต้องดันมา เออ
แต่วิเคยเพเชอร์เวียแบบรูดดะเลยนะ สุดเหี่ยวคลัง
นี่เหี่ยว
น้องใหม่ครับผม น้องใหม่ เข้ามาแล้วอย่าลืมเข้าจอ
เอ๊ะ ก็มันโจรละ ใจโจร โจรมาโจรอะไร
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรคุณยาย
จ้าสวย จ้าสวย
ฮะ
เฮ็ดดี เฮ็ดดี
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องน้ำเมยค่ะ
ชื่อน้องน้ำเมยครับ พี่นัท น้องมาใหม่ครับ น้องกำลังเข้าโรงเรียน ชื่อน้องน้ำเมยนะครับผม นี่นะครับผม น้องน้ำเมย บอ FC ผมครับ
โอ้
FC
นะจ๊ะ น้องน้ำเมย
น้องน้ำเมยครับ อายุเท่าไหร่ครับ 15 16 ปีเนาะ 15 16 ปีนะครับผม นี่นะผมเข้าโรงเรียนใหม่ครับ
เพิ่งเข้าโรงเรียนใหม่ค่ะแม่
กำลังมาฝึกออกเสียงได้วันนี้ใช่ไหม
ค่ะ เพิ่งได้วันนี้
กำลังเพิ่งได้วันนี้อ่ะ เนี่ยนะ
อาจารย์
อาจารย์ แต่ก่อนน้องมาน้องไม่มีเสียงนะครับ แต่ก่อนน้องมาน้องไม่มีเสียงนะพี่นัทนะ อาจารย์เขาเครียดหน้าดำคำตึงเลยว่า ฝึกให้น้อง น้องไม่มีเสียง
ขาน่ะ ขาน่ะ
เออ นี่นะครับผม น้องน้ำเมยมีเสียง กำลังมีเสียงวันนี้นะครับผม
ค่ะ เพิ่งมีวันนี้ค่ะ
ว่าโซลาร์เซลล์ก็จักตั้งไว้ทางไหนดอก บ่เห็นฮอดผลไม้ แม่ใหญ่ข่อยก็ได้
ตั้งว่ะ เอามาว่ะ
ท่านใดอยากจะป้อนผลไม้น้องก็เรียนเชิญครับผม โอ้ ไปเอาไฟมาจี้มาทางพี้เนี่ย อู้ เออ เธอบลาได้ใครไปแม่กับจุยติ้ง ท่านใดอยากจะป้อนน้องก็ได้ผม คุณยายทำกี่ตะกร้าคุณยาย
12 ตะกร้าค่ะ
12 ตะกร้า 500 คะแนนครับผม มานี้ มาดะเพลเชอร์นี่นะ ตัวอีนาเยอะ
ไม่เชื่อบ่
เสราะเมียนมวยก็ยะยังกินตีนเลย ตอนแรกนึกว่าไดมอนด์ ไม่ใช่ น้องไดมอนด์อีกชื่อ
ไม่ใช่ค่ะ น้องไดมอนด์เสียแล้ว
น้องไดมอนด์เสียแล้วนะ
เสียได้ 3 ปีแล้วค่ะ
น้องไดมอนด์เสียได้ 3 ปีแล้วนะพี่นัท อันนี้ก็เป็น เขาเรียกนะ เป็นเจ้าของน้องไดมอนด์เนาะ เนี่ยแหละที่เสียไปเนาะ ที่น้องเสียไปครับ
ค่ะ ค่ะ ฝากน้องน้ำเมยด้วยค่ะ คุณแม่จ๋า น้องไดมอนด์เสียนานแล้วค่ะ น้องเป็นเฮอร์ปีค่ะ
น้องเป็นโรคเฮอร์ปีนะ ตอนน้องเสีย แม่บุษบาคลอดมา น้องเป็นโรคเฮอร์ปี แล้วก็เสียชีวิตได้อายุได้เท่าไหร่นะคุณยาย ตอนน้อง
8 เดือน 8 วันค่ะ
8 เดือน 8 วันนะพี่นัท โอ้ย โซลาร์เซลล์เขาคือ
ฝากพี่นัทด้วยค่ะ ฝากป้อนผลไม้
เปล เปลตัวครั้ง เออ อันนี้น้อง โอ้ จ้า หูอยู่ไว้หิว ใจเย็นลูก ใจเย็น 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 ไม่ ไดมอนด์
น้องน้ำเมยค่ะ ชื่อน้องน้ำเมยค่ะ
อ๋อ ไม่นะ ไม่ใช่นะพี่นัท ชื่อหน่อยนะ น้องไดมอนด์ที่ขายตรงข้ามกับบ้าน อ๋อ ตอนนั้น อ๋อ เมื่อมาอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันนี่แหละ อยู่ปางด้วยกัน พี่นัท อยู่ด้วยกัน ตอนนี้เขาชื่อน้องอะไรนะ ที่ลุงได้ซื้อมา เปลี่ยนชื่อเป็นน้องไอ้ น้องลิซ่า
น้องลิซ่าค่ะ โอ้ น้องลิซ่า
ใช่ ที่อยู่ตรงข้ามบ้านกับพี่สิงห์นะ คือน้อง
เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น
เป็นชื่อน้องลิซ่า คุณลุงแกเปลี่ยนให้ชื่อน้องลิซ่าครับ
ค่ะ
ถ้าน้องไดมอนด์อ่ะ ชื่ออยู่กับคุณยาย อยู่กับคุณยายเหลือ อยู่ตรงข้ามบ้านพี่สิงห์ แต่ตอนเนี้ยย้ายขึ้นมาอยู่ที่นี่ เจ้าของช้างอ่ะเขาเปลี่ยนชื่อใหม่ เขาชื่อน้องไดมอนด์
แต่ก่อนชื่อไดมอนด์ แต่ตอนนี้ชื่อลิซ่า
เออ เนาะ เสียงเราเพี้ยนอีกแล้วเฮา ตอนนี้เป็นน้องลิซ่านะ เปลี่ยนชื่อใหม่ นี่ก็น้องน้ำเมยนะผม สาวเหนือครับ สาวเหนือ มาไม่มีเสียงไม่มีอะไรเลย มาไม่มีเสียงไม่มีอะไรนะ นี่มาฝึกได้วันนี้ เอาสวัสดีจ้ากันแล้ว สวัสดีจ้ากันแล้ว อ้อนๆ ก่อน
ค่ะ สวยๆ ค่ะ อ้อนๆ ค่ะ
ใช่ครับพี่นัท น้องมาอยู่กับผม ตอนนี้น้องย้ายมา น้องมาอยู่ที่นี่ได้
ปรับเพียงนาย
สวัสดีจ้ากันแล้วลูก สวยๆ กันแล้วจ้า สวยแล้ว สวัสดีจ้า สวยแล้ว คนเก่งแล้ว จ้ากัน จ้าก่อน
เสียงด้วย เสียงด้วย เอามาหนู เสียงด้วยค่ะ เสียงด้วย
ลิซ่าลูกสาวอีเต้ ใช่ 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 ลิซ่าลูกสาวอีเต้
สวยด้วย สวยด้วย
อีเต้บอกอีเต้อยากได้มาก
จ้าสวย จ้าสวย
จ้าสวย
จ้าสวย
เอาเสียงนั่น เสียง เสียงค่ะ
อีเต้ น้องเต้บอกน้องเต้อยากได้มาก จะเอาแล้วแต่ว่าไม่ทัน เสียงบอกเลยว่าเสียงแตรเหมือนพี่เลิศเลย เสียงแตรโคตรยาวเลย ถ้าอ้อนเนี่ยอยากกินเนี่ย ถ้าได้หิว ถ้าได้หิวเนี่ยคือเสียงแบบสุดยอด ลาก
สวัสดีค่ะสวย สวัสดีค่ะสวย
จ้าสวย จ้า
สวย จ้าสวย จ้าสวย เสียงด้วยค่ะ
จ้าแล้ว
จ้าสวยเร็ว
จ้าหลายเทื่อแล้ว หนูบ่ได้กินจักเทื่อ
โจโตบิด โจโตสั่งเลย สั่งเลยบ้าน
ยกมานี่ ยกมานี่
เอาหน้า
เออ
จ้าสวยก่อนเร็ว
น้องอยู่แถวนั้นแหละ
จ้าสวยเสียง
ใช่ใช่ น้องลิซ่าที่มาอยู่ที่เนี่ย
เสียงก่อน
จ้าสวย
นี่
เจ้าจะท่านให้กินไหม
ไม่เตือนออยวีวี ทวีเมสเลงไม่เตือนออย วีลงเคลือบ
อาจารย์ เอาไป อาจารย์สวยเสียง เสียง เสียง เสียงค่ะ
เสียงอยู่ใสเสียง ลูกเสียง
เสียงค่ะ เสียง
เออ
นี่ฝึกใหม่ น้องฝึกใหม่นะผม
เออ
เจ้าจะท่านให้กินไหม
น้องอยู่แถวนั้นไหม อยู่แถวนี้นะพี่นัทนะ น้องอยู่แถวนี้นะ น้องลิซ่า ที่น้องเดมอนที่ซื้อ ที่คุณลุงซื้อมาก็อยู่ด้วยกันเนี่ย ก็อยู่ติดกับวัสนาตอนนี้ มัดติดกับวัสนาเลย หมายถึงผูกใกล้ไหม หมายถึงผูกใกล้ไหม พี่จะไปหาลิซ่าใช่ไหม ไปหาน้องไดมอนด์ใช่ไหม ถ้าไป เอาน้องไปหาน้องลิซ่าไปได้ แต่ว่าไม่มีโซลาร์เซลล์ไป ต้องเปิดแฟลชไปไง พี่จะไปดูเหรอ พี่นัทจะไปดูไหม น้องบอกอะไรเปลี่ยนจากที่เจ้าของใหม่ทำช่องไหม แกทำช่องไหม แกมีแต่บ้านดำครับ แกเปิดบ้านดำ วันหลังก็ได้ ได้ ได้พี่นัท อันนี้ก็สามารถป้อนน้องได้นะครับผม คุณยายก็ไลฟ์ คือทางเราอะไลฟ์ได้แค่ตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มเนาะ กว่าจะได้ทานก็คุณยายก็ต้องปาไปกับ บางทีน้องไม่ได้ทานเลยก็มี แล้วเหมาเองก็มีอย่างเงี้ย ก็คือก็วันนี้ได้โอกาสมาดูคุณฟู เขาหน้าขึงหน้าขำมาหลายวันแล้วไม่มีเสียงสักที วันนี้ได้มาโยนหญ้าก็เลยได้ยินเสียง ผมก็เลยเดินมาดู มาขี่รถมาดูว่า ได้ยินเสียงก็เลยเขาอยากเลยมาช่วยเปิดไลฟ์ให้แม่ๆดูว่าน้องใหม่เป็นยังไง
เอานอนคุณแม่หน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ จ้าสวยก่อนแล้วลูกหล่ะ จ้าสวย จ้าสวยก่อน
คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะผม หรือ
ขาด้วย
ท่านใดอยาก
จ้าสวย
จ้าสวยด้วย ขา ขา ขา
เฮ็ดดี เฮ็ดดี
ขาด้วย
จ้าสวย ขานะขา
ขา
เออ
สวย จ้าสวย สวยค่ะ สวย
นี่นะครับผม ถ้าใครอยากจะป้อนผลไม้ก็เนาะ เรียนป้อนผลไม้น้องก็ได้นะผม โยนมา บช. ผมก็ได้นะ เดี๋ยวผมให้คุณยายเองนะครับผม ท่านใดอยากจะป้อนก็โยนมา บช. ผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ
ไปเลย ยัง
สั่ง สั่งเลย อมจวดไม่จะน้อย สั่งเลย สั่ง
สั่งก่อน สั่งก่อน
สวยก่อน สวยก่อน
จ้าสวย
สวัสดีค่ะก่อน อ้อนๆค่ะ
โจโจ
กำลังยุบพลึงนะ เวียคลายพลึง เออ เนาะ งอกะทำไมงอกะเนี่ย ผลไม้น้องใหม่ 100 อีกหนึ่งคนให้ลิซ่า ได้ครับผม คุณยาย คุณพี่นัทบอกว่าสองตะกร้าครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณพี่นัทเป็นอย่างสูงนะครับ โมเน่ในกันเอง ไปอวยพรให้คุณพี่นัทหน่อยเร็ว
นิ่ง
ค่ะ กราบขอบพระคุณคุณพี่นัทมากๆ นะคะ ที่เมตตาเปิดร้านเปิดตะกร้าแรกให้น้องน้ำเมยนะคะ ขอให้คุณพี่นัทนะและครอบครัวนะคะ จงมีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำๆ รวยๆ นะคะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ตามความมุ่งมั่นปรารถนาทุกอย่าง คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง เงินไหลมากอง ทองไหลเข้าหานะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ ร่ำๆ รวยๆ คุณพี่นัทรวยแล้วก็ขอให้พี่นัทรวยยิ่งๆ ขึ้นไปค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากๆ ค่ะ
ครับผม
สองค่ะ
โอเคครับ ไปป้อนเลย ขอจ้าก่อน จ้าก่อน เสียงก่อน ใจอมสมสะเลเงิน
อ่ะ สวยสวย
ขอบคุณค่ากันแล้ว ขอบคุณพี่นัทที่สวยแล้ว ขอบคุณค่าดีๆ ไม่เอา ไม่เอา ลูกไม่เอา เออ หิวแล้วอีก ได้ครับผม ขอบพระคุณพี่นัทเป็นอย่างสูงนะครั
ขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณพี่นัทมากๆ ค่ะ
ที่เมตตาผลไม้นะครับผม
น้องน้ำเมยวันนี้นะคะ ฝากช่องน้องน้ำเมยด้วยนะคะ พี่นัทจ๋า ค่ะ
ชื่อบ้านแดง บ้านแดงชื่อบ้านอะไร บ้านแดงคือช่อง YouTube อะ ชื่ออะไร เขาเรียกบ้านแดง ช่อง YouTube มีไหม
มีค่ะมี
ชื่ออะไรครับ
ไอ้ทองน้องบุญตัดเปลี่ยนบ่ได้
เปลี่ยนบ่ได้ อ๋อ มันต้องไปเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้
น้องน้ำเมย น้องเมย น้องน้ำเมยกับบุษบา
น้องน้ำเมยบุษบานะ พี่นัทนะ ฝากติดตามด้วยก็ได้นะครับผม นี่นะ ผมได้ทานแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจัดให้นะครับผม ของน้องลิซ่าเนาะ อีก 100 เดี๋ยวผมจะ อ่ะ คุณยายเปิด
ห้อยไว้นั่นเลย ห้อยมองเก้าอันนั้นมันแล้ว เออ
เฮ้ย จะไหน
เออ บ้านเนาะ
เออ นี่ วันนี้จัดแล้ว
ต้อง มันไกลตาสร้างหลายอย่าง มันเสียสายตา
แม่นน้ำตาล
มันค่อยเห็นอันค่อยละส่องมันเสีย
เออ อาทิตย์เป็นขาว คิดว่าสปอตไลท์หลาย
สปอตไลท์แท้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมถ่าย
โอ้
โอ้ เก่งมาก
เก่งจังเลย หนูกินเสร็จแล้วหนูเก็บให้แม่ด้วย
บนสูงไง เก็บบนสูง
เอาไหม เอาไหม เอาบนสูง บนสูง
จอ จอทุกอม
จอทุ จอทุลงได้ จอทุลงได้ เออ
เก็บ
เก็บ
เออ ตามเดียว
เอาเก็บ
บนสูง เออ เออ จำ เออ
จำ จำ จำ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่นัท เดี๋ยวผมถ่ายลงบ้านดำได้ไหม พี่นัท หนูถ่ายลงบ้านดำได้ไหม หรือว่าต้องให้หนูลงบ้านแดงให้
จูน้ำเฮานำนี่ เฮาบ่ใคร่ฮู้อันนี้แม่
ตีเป็นตะรอยมันคล้ายอม เธอมันบ้านอมกับออยสี เธอมันบ้านก็ ให้ผมถ่ายบ้านไหน บ้านดำใช่ไหม ผมถ่ายลงบ้านดำให้ดูนะ อย่างนั้นนะ เพราะบ้านแดงมันต้อง ถ้าทำวิดีโอต้อง 8 นาทีขึ้นไปไง ผมไม่มีเวลาขนาดนั้นหรอกพี่เอ้ย วันนี้ผมก็ไปตัดทางมอนลงบ้านดำ บ้านดำก็ได้แท็กอีเต้ด้วย ได้ ได้ เดี๋ยวไปแท็กอีเต้ให้ ใส่อีเต้เห็นน้องใส่บอก น้องบอกเลยน้องมาอยู่ที่นี่อะ น้องลิซ่ามาอยู่นี่ได้กี่ เดมอนมาอยู่นี่ได้กี่เดือนแล้วยาย
3 เดือนแล้วบ่
มาหลายอยู่
ประมาณนั้นแหละ
3 เดือน
มาอยู่นี่ได้ 3 เดือน บอกเลยว่าอ้วนมากๆ ตุ้ยมุ้ยเลยตอนนี้ ท้องออกแบบเปื้อน โอ้โห แตกต่างจากที่มาใหม่ๆ เลย
การอยู่การกินดีขึ้น
การอยู่กัน เออ ใช่ คือการอยู่การกินอาหารที่นี่อุดมสมบูรณ์ คือหญ้าเราก็ไปตัดมาให้น้องกินทุกวันเนาะ คุณเจ้าของคุณตา คุณลุงแกก็ไปตัดมาให้น้องทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย ตอนนี้อยู่ที่เดิมคือสงสารมาก ใช่ ถ้าตอนนี้น้องยังอยู่ที่เดิมน่ะ ผมว่าน้อง ไอ้ผมไม่ได้แช่งน้อง น้องอาจจะเสียชีวิตก็ได้พี่นัท คือน้องผอมมากๆ อะ
บอกเพิ่นว่าเชือกนี้เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดงาน เฮ็ดงานอยู่
เนี่ย เชือกนี้ก็ยังไม่ได้ทำงาน เพราะว่าน้องมาใหม่ เพราะว่าทางเจ้าของปางช่วงนี้มันก็ยังเศรษฐกิจมันไม่ดีขึ้นเนาะ ตอนนี้ก็คือ
แขกยังน้อย
แขกยังน้อยอะ เจ้าของปางเขาก็ยังไม่ให้ทำ
ไงคือหมูเต้กินบ้านกูเลย มาจากตกเจอโจ ตกเจอโจ ไปเลย เอ้า ไปเลย
ตอนนี้คือน้องกำลังมาฝึก มาเข้าโรงเรียนใหม่เนาะ เราดูน้อง คือน้องหิวอะ แบบ น้องยังไม่ได้ทำงานด้วย
ไปได้ก็พอได้ค่ะ
พี่นัท
ต้นกับ
บ้านดำอีเต้ชื่อบ้านอะไร ชื่ออะไรวะ ควานอะไรนะ แม่หมอนแกก็ตามไปซื้อ แต่หลังๆ สาวมึนไม่ได้ขาย ก็เลย อ๋อ บ้านดำชื่อปริญญาใช่ไหม ได้ ได้ นี่แม่ๆ ข่อยไปใส่หมด คือยังอยู่พี่นัทผู้เดียว ไม่หายหมดจริง ยังเหลือพี่นัทอยู่เชือกคนเดียวเนี่ย
ว่ามันออกแค่ แต่ว่ามัน
มันดู
เดี๋ยวส่งให้ในบ้านดำได้ ขอบคุณคุณครับผม ขอบคุณพี่นัทเป็นอย่างสูงเลย เอ้า พี่นัท ลูกพี่เขาเปิดบ้าน เขาลงบ้านเนี่ย เขาลงนี่กันยัง เขาลงไลฟ์ยังเนี่ย ลูกพี่สิงห์เนี่ย ลูกพี่แกไลฟ์สองช่อง อ๋อ ลูกพี่ไลฟ์ทั้งสองช่องเลย ถึงว่าแหละ ทำไมถึงเงียบ อมเบอร์เลยอม เบอร์อมเลยมันก็ได้ ถึงว่าแหละ แต่ส่วนมากผมไลฟ์ก็ไม่ค่อยมีแม่เข้ามาคุยกันหรอก แต่ก็เข้ามาแล้วก็ออกไปอย่างเงี้ย แล้วบ้านพี่เลิศได้ไลฟ์ไหมเนี่ยวันนี้ วันนี้วันอะไร ฮะ วันนี้วันอะไรคุณยาย พฤหัส
ถามยาย
บ้านพี่เลิศคงไม่ได้ไลฟ์หรอกมั้ง
ถามยายไม่ค่อยจะ
ผมก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์หรอกพี่นัท นานๆ มาไลฟ์เล่นที นี่ก็คือแบบ เห็นน้องมีเสียงไง เออ เห็นน้องมีเสียงก็เลยแบบ เออ มาไลฟ์เล่นๆ หน่อย เผื่อแม่ๆ อยากจะป้อนผลไม้น้องด้วย ให้รางวัลน้อง น้องครับผม ตอนน้องมาใหม่ๆ น้องไม่มีเสียง น้องไม่รู้ยกงวงอะไรนะ ไม่รู้สวัสดี ไม่รู้อะไรเลย ไม่ได้ไลฟ์
เก็บของ ไม่รู้อะไรสักอย่าง ช้างอยู่
ไม่ไรเลยค่ะ คันว่าซั่น คือน้องมาน่ะ น้องไม่รู้อะไรเลย คือไม่รู้ทั้งแบบกระทั่งยกขาให้ควาญขึ้น สวัสดียกงวงก็ไม่เป็น เสียงก็ไม่มี อะไรน้องก็ไม่มี มาอยู่ที่นี่ก็เลย อ่ะ น้องเข้าโรงเรียนใหม่ แต่ไม่ได้เข้า แต่ถ้าน้องเข้าโรงเรียนใหม่ก็คือ เราก็ค่อยฝึกไปเรื่อยๆ ใช้ คือน้องอ่ะ เราจะเรียนรู้ไวอยู่แล้ว น้องเรียนรู้ไวอยู่แล้ว น้องก็เลยเป็นไว ฝึกมาออกเสียงมากี่วัน 3 วัน 4 วันใช่ไหม
จัง
3 วัน น้องก็วันนี้วันที่ 3 น้องก็สามารถออกเสียงได้แล้ว สวัสดีทั้งสี่ท่านนะครับ ป๊าด แต่ก่อนผมไลฟ์อยู่บ่ในก็เกือบเป็นร้อยวันนี้ ซุมื้อนี้บ่ได้ไลฟ์ดุนแล้วก็ยังอยู่สามสี่ท่าน ยังเข้ามาเบิ่งก็ขอบคุณนะครับเด้อที่ยังติดตามเหมือนเดิม น้องมาจากไหน น้องมาจากเหนือพี่นัท
โอ้ ก็ยังบ่เปิดอันนี้ เปิดไฟไฟอันนี้ เอาเปิดอันนี้ให้
เปิดอีหยัง น้องมาจากภาคเหนือครับ น้องมาจากภาคเหนือคือน้องไม่รู้ทำอะไรเลย
รออยู่ช้าอยู่ช้า แต่เขามาเขาต้อง
พี่น้อง เจ้าฮู้เปิดฮอตสปอตแอนดรอยด์ เจ้ามาเปิดให้ลาวแหน่ ข้อยบ่ฮู้เปิด ข้อยบ่ฮู้เปิดแอนดรอยด์ แอนดรอยด์ แอนดรอยด์ ข้อยบ่ฮู้เปิด ผมใส่ไอโฟนแล้วผมลืมแอนดรอยด์อยู่
จังได๋ ใครสิฮู้ ใช้อันนี้มัน ฮอตสปอต
บ่ค่อยได้ใช้คือกัน แอนดรอยด์ลืมแล้ว แต่ผมมาอยู่ทางนี้ดีกว่าเนาะ นี่ เออ น้องมาจากภาคเหนือนะ ผมดู ไม่ ข้อมูลมือถือมันเปิดเน็ต เปิดเน็ตไง แต่มันต้องจ่ายฮอตสปอตไง แอนดรอยด์เราไม่ได้ใช้นะ มานี่ดู มานี่ก่อน มานี่ก่อน
เดี๋ยวยายเปิดเลย
มาแล้วบ่ โอ้ย คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมเคาะจอเคาะใจ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ ถ้าผมรู้ว่าพี่นัท ผมเปิดไลฟ์ไง พี่นัทเข้ามานะ วันนี้ผมก็สิขายผลไม้ให้วาสนากันแล้ววันนี้ซั่น ถ้าผมรู้ว่าพี่นัทจะเข้ามานะ ผมก็จะทำอะไรนะ ผมก็จะไปเปิดผลไม้ให้วาสนาเหมือนกันแล้ววันนี้อย่างนั้นนะ พี่นัท ผมอยากจะบอกว่า ผมซื้อกล้วยมาแล้ว ผมซื้อกล้วยมา วันนั้นผมเอากล้วยมา มีแต่หวีใหญ่ๆ เลย
มาฟังเสียง
ใส่ ใส่แห้งแล้วนี่ <laughs> เออ อุ้ย
เสียงนี้จัดเต็มเลยวะ
ถ้าผมรู้ว่าพี่จะเข้ามาวันนี้ผมเปิดไลฟ์ให้วาสนาแล้ว วันนั้นผมซื้อกล้วยให้น้องวาสนา มีแต่ลูกโตๆ ใหญ่ๆ เลยนะ หมดไป 500 คะแนน ผมซื้อกล้วยอะ คือแบบน้องต้องได้กินกล้วยตลอดเงี้ย ถ้าน้องไม่ได้กินน้องจะงอแงใส่ผม อมจวบ สมเมาสีม่วงนี่ ไอ้ส้มปูดบ้านเต๋
ได้ เอาเลย
ครับ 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 ผมเอาไว้เลยครับหัวหน้า เชิญแสบกินข้าวแล้วครับ ต้องงดก่อน ช่วงนี้หมอให้งด ไปใส่ละเนาะ แม่ๆ ข่อยเนาะ ลูกพี่เอ้ย ลงไลฟ์ข่อยแน่ แม่ๆ มาเบิ่งข่อยแน่จักหน่อยก็ได้
ไปเหนียว ไปแล้วนั่นน่ะ ไปยังอ่ะ
พี่นัท พี่นัทป้อนวาสนาเท่าไหร่พี่นัท หลังบ้านนะพี่นัทนะ หลังบ้านเรานะ บ้านดำเลยนะพี่นะ บ้านแดง เดี๋ยวแม่ๆ เขาจอบดูเยอะ พี่ต้องไปบ้านดำ
ใช้โทรศัพท์อันหนึ่ง
บ่หยอกเด้อพี่นัทเด้อ
ไปจ้อง ไปจ้องไปฝากส่งเขาก่อน
ท่านใดอยากจะป้อนผลไม้น้องก็เรียนเชิญได้นะครับผม ตะกร้าละ 50 นะครับผม คุณยายทำแค่ 12 ตะกร้า กินมาม่ารอแล้ว <laughs> หมอคืออะไร พี่นัทกินมาม่าถ่าว่าซั่นแหม อุ้ย ระดับพี่นัทคนสวยจะกินได้ยังไง ระดับพี่นัทคนสวยจะกินมาม่าได้ยังไงเถอะ
ไอ้ก็ฮู้อยู่ว่า เออ
โอ้ นี่ไอ้เชือกนี่เขาก็ไลฟ์เหมือนกันนะแม่พี่นัทนะ คือน้องอะ ถ้าแบบแม่อ้วนแม่วลีไม่ได้ทานเนี่ย เสียงจะร้องแบบบู๊ เสียงดัง เขาก็จะรู้นะว่าช่วงไหนได้กินผลไม้ ช่วงไหนไม่ได้กิน ถ้าช่วงไหนได้กินเขาก็จะร้องขอตลอด กินแต่หญ้ามันแก้วจะหมดแห้งแล้วเนี่ย แหม ก็กินกล้วยบ้างก็ได้พี่นัท อยู่นี่ก็มีกล้วย มีสับปะรดนะ อยู่นี่นะ มีขนุนนุนนำด้วยนะ ขนุนหนุนนำก็มี กล้วยก็เห็นเป็นกล้วยๆ สับปะรดก็ลูกหวานๆ โตๆ
มื้อนี้ละติ
เออ คันมื้อนี้บ่ได้บอกอีกตัวเพิ่ม <laughs> ท้อแล้วนะวะ
ส่งงานเลยนะ ส่งงานเลยนะ
เออ ส่งงานก็ส่งงานแล้วก็มาเบิ่งเรื่อยๆ แล้วมา ให้มันเข้ากับคนไร่คนเจ้าของเขาได้หมด
รอดูคลิปไดมอนด์ได้ครับ ได้ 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 พี่นัทได้ดูคลิปไดมอนด์แล้วพี่นัทก็จะปิดไปหลังบ้าน บ้านดำให้วาสนาใช่ไหม
ไอ้คนที่สั่งไปอย่างหนึ่งบ่เฮ็ดเครียดอีก ตีอีก เป็นจังซี่
ไปหากินข้าวก่อนครับผม ขอบพระคุณพี่นัทเป็นอย่างสูงครับ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ นะผม อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าป่วย อย่าจนนะครับพี่นัทผม อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครนะครับ ขอให้เทวดาคุ้มครอง เดินทางไปไหนมาไหนขอให้แคล้วคลาดนะครับผม ขอให้ร่ำให้รวย ถูกหวยรวยเบอร์ด้วยครับเด้อนะครับผม
ใช่ คือบ่อันนั้น นี่ ป้าให้เฮ็ดให้นี่
เฮ็ดหยัง
ใช้โทรศัพท์ตัวไหน
นี่ดิ
เออ อันนั้น
ท่านใดอยากจะมา
เมตตาป้อน
เมตตาผลไม้น้องได้ ผมชื่อ
ก็บ่เปิด
อันนี้มันเปิดไปแล้วมัน
น้องนำเมยนะผม ชื่อบ้านดำเนาะ น้องนำเมยนะครับผม เข้าไปคอมเมนต์พูดคุยกับคุณยายก็ได้นะครับผม หรือ
สวัสดีนะคะ
แบตโทรศัพท์ผมหมดแล้ว ไม่ใช่อะไรหรอก ผมอยากจะบอก แบตโทรศัพท์ผมมันเตือนไปแล้ว 4% แล้ว
เข้าใจกดไลค์กดติดตามให้กับน้องน้ำเมยนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ
กดไลค์นี่ตัวดี
โอ้ นี่เคยซื้อที่ไหนยี่ห้อ
วิชาทำเอง
อมลุงเบ
ขอบคุณนะคะ แม่
ยังภาษา
ภาษาไม่ได้นึกตา
นัง ทีแรกเขาเอาไปห้อยนะป้า ข้อยหันกลับมา มันมั่ว
อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับแม่ๆ เนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับผม ท่านใดก็อย่าลืมนะครับผม เข้าไปติดตามบ้านดำของผมด้วยนะครับผม นรินทร์ เด็กเลี้ยงช้างนะผม เดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิปน้องไดมอนด์ให้นะครับผม ขอบพระคุณนะครับ บ๊ายบาย